สวัสดีครับ รีวิวสั้นวันละตัวกลับมาอีกแล้วนะครับ และครั้งนี้นะฮะอ๋อปิดไปอีกหนึ่งโปรเจกต์ไว้อ๋อช่วงนี้ปิดโปรเจกต์ไปก็เรื่อยๆเรื่อยๆนะ ปิดโปรเจกต์อะไรอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะจ๊ะ อันนี้ก็คือ Studio Series นะครับ Devastator นะฮะอ่าอันนี้คืออะไร Constructicon เนาะ Scrapper นะครับ Scrapper หรือว่าเป็นรถไถอ่ารถไถยนต์นะฮะที่เป็นแบบล้อกลมเนาะไม่ใช่ล้อตีนตะขาบนะครับ ก็ตัวที่หกแล้ว ครบสักทีเออกูสะสมมานานมากเลยเออกว่าจะได้ตัวที่หกมาเท่าไหร่ห้ากล่องห้าเดือนนะครับ เกือบครึ่งปี เป็นไง มีความพยายามปะล่ะ เนี่ยในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะจ๊ะซึ่งอันนี้เป็นตัวสุดท้ายนะฮะ บอกเลยว่าเป็นตัวเดียวที่ต้อง Import เข้ามา เพราะว่ามันมันออกมาระยะหนึ่งแล้วเนาะตอนแรกก็ยังมีร้านร้านในไทยอ่ะขายอยู่บ้างปรากฏว่า พอมาถึงตัวสุดท้ายเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ในไทยเนี่ยไม่เห็นก็ไปสไลด์หาในแอปซื้อของนั่นแหละ ปรากฏว่าไม่เจอเลยเว้ย เจอแต่ Import เข้ามาทั้งนั้นเลยสุดท้ายก็เออเออก็ Import ก็ได้ แต่ข้อดีก็คือ Import ก็ก็ได้ราคาถูกดีนะฮะเออก็ถูกดี ตัวนี้ก็เออ ผมก็งงราคามันนะ บางทีมันก็สวิงไว้ตัวเนี้ยมันมีตั้งแต่พันไปปลายไปจนถึง สองพัน กว่านะครับ แต่มีมีอยู่ร้านหนึ่งเนี่ย อันนี้เป็นร้านใหม่เราไม่เราไม่เคยซื้อร้านนี้เออปรากฏว่า มันมันให้โค้ดนั่นโน่นนี่มาก็เหลือประมาณพันพัน ต้นนะฮะอ่ายังไม่ถึงพันกลางดีนะครับ ก็ได้ตัวนี้มานะ ก็เป็นการปิดโปรเจกต์นี้สักทีหนึ่งนะครับ ครบ หก ตัวจะได้ไปรวมร่างเป็นตัวใหญ่สักทีหนึ่งนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันเลย อ่ะนี่นะจ๊ะข้างในก็จะมีตัวหุ่นมาให้ตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ รอบนี้มีปืน อากันโอเคมาให้สามอันนะฮะมีเนี่ยปืนประจำตัวเขานะปิ้ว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 แล้วก็มี เนี่ยอันเนี้ยสองอันเป็นอันใหญ่นะครับก็ดูแล้วก็มันเอามารวมกันได้แหละใช่มันต้องเอามารวมกันได้ก็เลยเดาว่าเนี่ยมันเอามาต่อรวมกันแล้วก็อ่าให้ตอนที่รวมร่างถือยิงอะไรอย่างนั้นนะครับผมเออคิดว่าอย่างนั้นนะคิดว่าอย่างนั้นหรือว่ามันจะเป็นไอ้นี่ได้ด้วยกระบองตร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 งอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็แน่นอนครับ คู่มือ อ่าให้คู่มือมานะฮะคู่มือสำหรับที่จะแปลงร่างเป็นรถ เป็นรถเท่านั้นนะอ่าเป็นหุ่นกับเป็นรถนะครับผมอ่าไอ้ part ที่แปลงเป็นขานะก็ต้องไปดูในในกล่องรวมกล่องใหญ่นะฮะ นี่อันนี้ก็แกะออกมารู้สึกเฮ้ยตัวนี้ก็สวยดีนะฮะเออรู้สึกรูปทรงอะไรพวกเนี้ยหน้าตาอะไรพวกเนี้ยดูสวยดีเออเหมือนตัวที่แล้วเลยไอ้ Mix Master อะ Mix Master เราก็รู้สึกว่าเอ้ยก็สวยดีเว้ย Scrapper ก็สวยดีอีกเหมือนกันนะฮะเออหน้าตาอะไรดูดูเท่ดีนะเออดูไม่ค่อยก้องแก๊งสักเท่าไหร่นะครับผมแม้ว่าเครื่องหลังเขาจะเนี่ยมันจะพับเก็บไม่ค่อยได้แล้วก็เออก็ก็ดูแน่นๆดีนะได้มาแน่นๆดีเหมือนกันอ่า ทีนี้อ่ะเรามาดูจุดขยับกันก่อนเลยนะจ๊ะมันมีตรงไหนบ้างนะครับ อ่ะเริ่มที่หัวก่อนเลยนะฮะหัวนะปื๊ดก็หันได้ปกตินะฮะหันกลับก็ได้ด้วยนะอ่าหันกลับก็ได้ด้วยอ่าหันไปได้ทั่วนะครับแล้วก็อ่าโยกหัวได้ประมาณหนึ่งนะฮะโยกหัวได้ประมาณหนึ่งปุ๊กปักปุ๊กปักนี่ได้ประมาณหนึ่งนะ แขนนะฮะแขนปื๊ดนี่กางได้อย่างงี้อ่ะจึ้งนี่กางได้อย่างงี้นะครับแล้วก็แน่นอนว่าหมุนได้รอบนะฮะหมุนได้รอบซื้อ ลงกันอ่ะต้นแขนนะฮะก็บิดได้ นี่นะ ชึบอ๋อ บิดต้นแขนได้นะครับแล้วก็ข้อศอกก็งอได้เป็นตัว L นะฮะอ่าเป็นตัว L เลยนะ มาที่ตัวเหมือนเดิม เหมือนเดิมตัวฟิกเอวไว้นะฮะบิดเอวไม่ได้ก้มเงยอะไรไม่ได้นะฮะมาที่ขาก็ต่อเลยจ้ะ ขาก็ป๊าบนี่กางขึ้นมาได้อย่างนี้เลยนะเออกางได้เยอะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยกอะจื้อเนี่ยก็ยกมาได้จนสุดอย่างนี้นะฮะแล้วก็พับโชว์หน่อยป๊าบนี่ก็พับได้เป็นตัว L เหมือนกันเพราะว่ามันติดเกาะนะเออมันติดทรงเกาะขาของเขานะครับแล้วก็ต้นขาก็หมุนได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมว่า เท้าเนี่ยเห็นไหมเฮ้ย รู้สึกเขาทำเท้าให้เป็นอย่างเงี้ยทุกตัวเลยนะเวลาแบบจัดท่ายืนจังก้ายืนกลางขาอะไรเงี้ยมันจะได้แบบอ่า balance ขาได้ดีนะฮะจุดเวลาที่ยืนมันจะได้แบบหนักแน่นสมมาตรแล้วก็ยืนได้มั่นคงมากขึ้นนะครับ ปืนเลเซอร์เขาก็นี่มาให้ใส่ฟ้าบแล้วก็ยิงแล้วปะชปะชปะชปะเหมือนเดิมเลยอ่าปะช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 อะไรอย่างงี้นะฮะ นี่เราก็พยายามดูว่าเอ๊ะมันมีรูตรงไหนให้เราไปเสียบอีกเปล่าวะ เออไม่มีไม่มีไม่มีรูให้เสียบอะไรอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าอ่าที่อันนี้พอรวมร่างปุ๊บเนี่ยมันจะมีรูตรงนี้นะครับเราก็เอาไปเติมได้นะปื๊ดนี่เติมได้นะเป็นปืนด้านข้างเพิ่มมาอีกกระบอกหนึ่งนะครับผม เท่ดีนะเท่ดี อ่ะทีนี้เดี๋ยว เราไปลองแปลงร่างเป็นไอตัวรถรถไถยนต์กันนะครับผมว่ามันทำยังไง อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นรถไถเสร็จแล้วนะฮะนี่กระดกกันนี่นะ นี่ไถวูแล้วก็ยกมาฟู ก็ยังมีจุดขยับให้ เล่นได้นะแล้วก็เนี่ยนะฮะปืนนี่ปกติเวลาเวลานี้มันจะเอาปืนเก็บได้ใช่ป่ะแต่รอบนี้มันจะไม่ได้แบบเสียบตรงๆอะไรอย่างนี้นะฮะเขาจะมีแบบเนี่ยมีเดือยเล็กๆอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับก็เอามาเก็บตรงนี้ชึบอ่าพับเอาอย่างนี้ก่อนนะฮะนี่แล้วก็ขับไปวู อย่างนี้ดอ หรือว่าไอ้ตัวนี้ก็เอามารวมได้เหมือนกันนะแล้วก็ไอ้ตัวนี้นะฮะมันจะมีรูข้างๆนี่เนาะก็เอาตัวเล็กมาเสียบก่อนฟืบนี่นะครับแล้วเราก็ค่อยเอาเนี้ย มาเสียบเนี่ยมันจะมีไอ้ไอ้ซีซีร่องๆนี่นะครับเสียบไปซึบนี่ได้แล้วข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งป๊าบเสียบด้านข้างนะฮะมันจะมีนี่เดือยอยู่ข้างๆนะ เสียบข้างไปชึบ เฮ้เรียบร้อยอ๋อโอ้โหรถไถติดอาวุธสงครามโอ้โหบ้าบอจริงเชียว ยิงต่อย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  อย่างเฟี้ยวอย่างเท่เออเออนี่เป็นร่างรถแล้วก็สวยดีนะ ขับได้ด้วยนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาถึงวิธีการแปลงร่างเป็นเท้านะครับตอนรวมร่างนะอันนี้ก็จะเป็นฝั่งของขาขวานะฮะคือได้มาตอนแรก ไอตัวที่แล้วมันมันมันพับหน้าขึ้นไปเนาะไม่ได้แบบบิดหัวรถอะไรเงี้ยอันนี้เราก็เลยแบบ มันก็ต้องคล้ายๆกันเหรอวะ ก็ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะอย่างนี้มันก็ไม่ใช่เปล่าวะเออมันต้องยังไงวะพยายามจะพับอะไรอย่างนี้นะฮะ สุดท้ายไปดูคู่มือ ดูคู่มือชัวร์สุดเลยว่าอ๋อมันต้องเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะอ่ะก็ไม่ยากเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก็มีลูกเล่นมากกว่าของ Mixmaster นะอ่ะมันจะแปลงยังไง ไปดูจ้ะ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเป็นไงก็ดูทรงคล้ายๆเดิมเนาะก็จากที่รถเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะอันนี้มันลงมาอยู่ข้างล่างครับปื๊บพับขึ้นมาแล้วนะอ่าแต่คือเขาก็มีวิธีการแบบว่าซุบซับซุบซับอะไรไว้แบบอ่ะเยอะๆขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะแล้วก็แน่นอนไอ้ตัวที่แล้วมันบิดตรงเอวได้ฮะอันนี้ก็มีเหมือนกันนะฮะก็คือนี่เห็นนะ นี่มันเอียงได้เวลาที่กางขามันจะได้แบบว่าสมมาตรนะฮะอ่า รู้สึกเขาเน้นที่ข้อเท้ามากเลยนะว่าเออมันต้องไอ้นี่ได้เจ้นะต้องบิดข้อเท้าได้นะทั้งแบบร่างแยกและร่างรวมต้องทำให้บิดข้อเท้าได้จะได้ยืนได้อย่างมั่นคงนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยเวลาที่จะไปใส่อ่ะก็ ซับซ้อนกว่าตัวนั้นนิดนึงนะตัวนั้นมันแบบเป็นเป็นสลักซื้อเข้าไปได้เลยใช่ไหมฮะแต่อันเนี้ยมันไม่ได้เป็นสลักเนาะมันก็ต้องถอดแบะออกมาก่อนฮะแล้วก็เสียบเข้าไปซึบนะฮะอ่าพอเสียบเข้าไปเสร็จปั๊บก็ค่อยแบบประกบคืนนะฮะประกบคืนจึงอะไรอย่างงี้นะถึงจะ เรียบร้อยนะครับผมปั๊บมันจะมีล็อกเลยนะอึ๊บอ่าโอเค นะ ก็ พอรวมออกมาแล้วก็อื มันผมว่าทรงมันก็ได้ทรงคลาสสิกดีนะ เพราะว่าทรงมันก็จะดูแบบมันจะดูแบบตันๆอะเหลี่ยมๆตันๆอะไรประมาณนี้นะฮะก็เออมันก็คลาสสิกคล้ายๆกับทรงทรงตัวการ์ตูนดีในการ์ตูนดีนะฮะซึ่งเขาก็มีชุดแต่งอ่าชุดแต่งออกมาขายนะครับ แต่ว่าชุดแต่งเนี่ยผมก็ ก็ก็ยังยังไม่ได้อะไรนะ ยังไม่ได้คิดว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะก็ก็โชว์มันสภาพอย่างนี้ไปก่อนนะฮะก็รู้สึกว่าเอออันนี้เราก็ว่ามันเรามันก็ มันก็โอแล้วนะเออมันไม่เหมือนกับดีวัสของมูฟวี่อ่ะที่แบบมันยังดูขาดขาดเกินเกินเพราะว่า เออตอนที่เขาประกอบอะรวมร่างเขาทำแบบร่างร่างยืนโชว์อะไรเงี้ยทีนี้พอมันเป็นต้องต้องสี่ขาเป็นกอริลลามันดูแปลกๆดีพอได้ชุดแต่งก็ไปเออมันก็สวยขึ้นเว้ยซึ่งอันเนี้ยเออแต่งไปอ่ะก็ รู้สึกมันไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่เราก็เลยแบบไม่ยังไม่ได้ว้าวเวอร์อะไรขนาดนั้นนะนะครับผม อ่ะมาให้คะแนนกันดีกว่ากับ Scrapper ตัวนี้นะฮะ อืม ตัวนี้เหรอเฮ้ยตัวนี้แต่ตัวนี้เป็นร่างหุ่นก็ก็สวยดีนะฮะเออแล้วก็รู้สึกมันมีลูกลงลูกเล่นอะไรเพิ่มขึ้นมาจากตัว Mixmaster อีกนิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ ตัวนี้ให้ไปสองอูฮูครึ่งแล้วกันนะครับอ่ากับ Scrapper ตัวนี้นะฮะสองอูฮูครึ่งจ้า ใครใครที่มีชุดนี้เหมือนกันนะฮะซื้อชุดนี้มาแล้วแบบเล่นแล้วรู้สึกอะไรยังไงลองลองมาแชร์ประสบการณ์กันดูนะฮะหรือว่าใครที่แบบไปซื้อชุด part เสริมอะ ซื้อ part เสริมมาแล้วแล้วแบบเป็นชุดไหนอะไรยังไงลองมาแนะนำข้าพเจ้าได้นะครับเผื่อผมจะใจแตกไปอีกเผื่อจะไปซื้อชุดเสริมมาเติมนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะฮะที่ support ข้าพเจ้ามาจนถึงทุกวันนี้นะครับซึ่งพออันเนี้ยครบแล้วเนี่ยอันนี้ก็คุยกับเอลอยู่ว่าครบแล้วกูก็อืมเอาเอาไปถ่าย อ่าถ้าเกิดแบบได้ถ่ายโชวะอะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเอาตัวนี้ไปอะไรอย่างงี้นะฮะมันก็เลอะเลอะเลอะเออมันก็ฮือฮาฮือฮาฮือฮาไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันยังไม่เห็นของจริงให้มันเห็นของจริงก่อนแล้วมึงจะ <laughs> มึงจะต้องซีโรราบต่อกูอย่างแน่นอนนะครับผมโอเคแล้วคราวหน้าจะรีวิวสั้นตัวอะไรยังไงฝากติดตามต่อไปด้วยนะจ๊ะ อี พี นี้ไปก่อนละครับสวัสดีครับ บัดนี้ช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะจ๊ะถ้าอยากจะสนับสนุนกันแล้วก็กดตรงนี้ได้เลย